เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันทุกคนเลยนะครับผมจะมารีวิวแวนนะครับหลังจากที่โดน nerf มานะ นี่ก็เป็นเกมแรกเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ re-rank มานะ Valhein โดน nerf แล้วเป็นไงบ้างนะฮะ nerf เรื่อง cooldown นะครับผมไม่รู้ทุกคนเนี่ย re-rank มาแล้วอยู่ rank อะไรนะ แต่ว่าของผม re มาแล้วอยู่ Diamond <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะฮะลองเซตนี้ดีกว่านะมีมูรามาสาด้วยน่าลองนะครับโอเคอยู่ในเกมแล้วนะคุณผู้ชมครับผมจะ up skill สองนำตามสไตล์ที่ผมชอบเล่นแวนแบบนี้นะเกมนี้เจอเป็นวิฟนะครับซึ่งก็แน่นอนผมว่าเขาน่าจะมาลอง test วิฟดูแหละนะครับเพราะว่าวิฟเนี่ยมีการ buff มานะฮะก็ต้องลอง test กันหน่อยนะก็เดี๋ยวผมก็จะลอง test วิฟบ้างแต่ว่าผมขอลอง test แวนก่อนนะเพราะว่าโดน nerf cooldown มานะก็จะรู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะหลังจากที่โดน nerf มาแล้วอ่ะต้นเกมนะฮะผมก็จะพยายามฟาร์มนะสังเกตดูนะครับว่าเซตนี้เราอาจจะตีไม่ได้เร็วนะครับเพราะว่ารองเท้าเนี่ยเราใส่เป็นรองเท้ากันทีซีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องความเร็วโจมตีนะครับก็จะไม่ค่อยมีนะฮะส่วน item เจาะเกราะเห็นไหมนะครับว่าจะขึ้นมาเป็นชิ้นที่สามเลยเป็นมูรามาสะปกติเนี่ยเราเจาะเป็นตัวของ Summoner ใช่ไหมเอ๊ะ Summoner ไม่ใช่ดิ Morning Star เออ Summoner มาจากไหนวะ โอเคนะก็จะออกเป็น Morning Star นะครับซึ่งเป็นธนูใช่ไหมก็จะตีเร็วแต่ว่าเนี้ยเราไม่มีตีเร็วนะครับมีมูรามาสะเนี่ยคือเน้นเจาะๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะนี่นะฮะเราก็จะขึ้นชิ้นที่สามเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับชิ้นแรกของเราเป็น Talon นะตัว item damage นะครับผมก็จะเอาไว้ตีพวกของฮีโร่ประเภทหนาๆนะตีเป็นเส้นเลือดนะครับอ่ะก็ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงแรกนะยังไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผม ก็ดูตีช้าดีนะ <laughs> ดูตีช้านะครับแต่ rune เราเนี่ยเป็น Awake สิบ Spirit สิบ Dragon Claw สิบนะครับเพราะงั้นก็จะทดแทนได้อยู่เหมือนกันนะครับก็จะตีเร็วได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเร็วไม่สุดมากนะครับคุณผู้ชม ยู เอ มานะฮะ ยู เอ มา ยู เอ เนี่ยเป็นตัวที่แวนไม่ชอบนะครับเพราะว่าเขา poke damage เราได้ตอนที่เรากำลังตีปกติเพราะงั้นเนี่ยเรามีโอกาสวูบสูงมากนะครับพยายามหลีกเลี่ยงเวลา ยู เอ อยู่ใน fight นะฮะพยายามอยู่ห่างๆไว้นะครับ เราก็รอเล่นกับแกล็กนะแกล็กเนี่ยเขาจะคอยดึงมาให้เรา kill นะฮะ ก็ต้องดูว่าแกล็กเนี่ยจะดึงแม่นหรือเปล่านะครับ เอาละฮะ ผมไม่ควรไปทางนู้นนะผมควรไปทางนี้มากกว่านะรู้สึกนะฮะ ผมเป็นผู้เล่นที่อ่าจะเน้นการ เขาเรียกว่าไงนะสัญชาตญาณล้วนๆเลย <laughs> นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่เล่น carry ห้าวมากนะคุณผู้ชมครับเพราะงั้นก็ต้องห้ามใจตัวเองไว้หน่อยนะ ถ้าผมมีโอกาสได้ซอยนะผมซอยยิงแน่นอนซอยฟรีอ่ะ รอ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 แกล็กนะครับแกล็กดูดมาแต่ว่าได้มาหนึ่งตัวนะฮะจังหวะนี้ครับซอยฟรีอีสปอร์ตครับผมแล้วได้ไหมฮะกบกบกบไม่ให้รอดแน่เรียบร้อยนะผมก็ได้ kill แรกมาแล้วนะครับผม โอเคด้วยเนี่ยเขา ulti ออกไปเนะเมื่อกี้ และแก๊กเนี่ยก็ยังไม่แตกด้วยนะฮะกำลัง recall กลับบ้านนะครับ เอาละฮะต้นเกมดูเหมือนจะทรงดีเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินเดิน วนๆอยู่แถวนั้นแหละนะครับอันนั้นมากันแล้วนะฮะทั้งวิฟแล้วก็ยูเอเลยนะครับเราก็รอโรมมิ่งนะฮะพยายามอยู่ในจุดที่ศัตรูเข้าถึงยากเอาไว้แล้วกันนะครับอุ้ยชาลอตเล่นมูราดแตกไปแล้วอ่ะเอาเรื่องอ่ะอ่าผมบอกข้อดีของการที่เรายืน safe safe แล้วกันนะครับเวลาที่เรายืนในจุดที่มัน safe เนี่ยเวลามีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหิวมากๆนะแล้วก็ต้องการเก็บเรานะครับเขาก็จะเข้ามาลึกเหมือนกันนึกออกไหมทีนี้เวลาทีมเรามาซ้อนนะครับทีมเราก็จะมีโอกาสที่จะ kill ฝ่ายตรงข้ามได้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการเดินไกลมากกว่าถึงจุด safe point ของเขานะโอ้และกบจะรอดครับกบจะรอดครับแล้วตรงนี้ฮะอืมอยากได้ยังเลยนะฮะอยากได้ยังเลยเรียบร้อยนะครับผมเขารอด <laughs> เราตายเราตายว่ะ กลับมาใหม่นะคุณผู้ชมนะก็พลาดไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะอุ้ยกบมาอีกแล้วนะนี่ก็พยายามรวบไม่หยุดเลยนะครับวิฟกำลังตีฟรีนะฮะ ulti ฟรีเมื่อกี้นะครับเนี่ยคือข้อเสียวิฟนะครับเราก็ต้องสังเกตนะว่าเวลาเขาตีเนี่ยเขาจะเป็นเป้านิ่งนะเพราะงั้นเนี่ยจังหวะนั้นแกล้งมีโอกาสดึงได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ดึงไงเพราะว่าเขาดึงไปก่อนหน้านี้แล้วอุ้ยดึงไม่โดนนะฮะแวนเนี่ยโดดเด่นเรื่องการตีป้อมนะครับเพราะงั้นต้นเกมเนี่ยเรามีโอกาสซอยป้อมแตกก่อนสี่นาทีได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเกินมาแล้วแหละอ่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะ พยายามฟาร์มให้มากที่สุดนะฮะเพื่อเราก็พยายามโซนๆให้นะได้ปะ โอ้โหไม่ได้เขาได้ไปนะครับน่าเสียดายเออเราได้วิฟมานะครับตรงนี้ฮะเอาละครับพอยฟรีอีสปอร์ตครับผมวิฟแตกนะฮะยูเอไหวต่อไหมวิมีคนมามีกบมานะครับไม่รู้จะมาเพิ่มหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะมาซ้อนได้นะครับ และแกล็กเล่นต่อ นิดเดียวนะถ้าเกิดดึงได้เนี่ยได้ยูเอเลยนะโอเคตอนนี้ก็ถอยก่อนนะครับเขาเปิดตาแกล็กแล้วนะแกล็กเลือดน้อยมากอุ้ยกบมากบมากบมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยหยุดไว้ก่อนนะฮะนี่เป็นไงเป็นไงลมแวนรู้จักว่า <laughs> นะถึงแม้ว่าเราเล่น carry แต่ว่าจิตวิญญาณในการปกป้องเพื่อนเนี่ยยังคงอยู่กับเราเสมอนะครับเฮ้ยแก๊กไม่เสียวบ้างเหรอเวลายูเอโป๊กมาเนี่ยวูบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าโดนอ่ะเฮ้ยอะไรแล้วนะกบ <laughs> กบมันเอาอ่ะเฮ้ยเข้ามาเอาแก๊กเลยอ่ะโอ้แต่ว่าเราได้ kill มานะแต่ว่าข้อเสียนะกบนะฆ่าแก๊กเราไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรละโลมิ่งแหละนะฮะอยู่จริง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้คิวแวนอะไรก็ได้เดี๋ยว โอ้ยก็คิดคิดไปก่อนนะครับนี่ฮะยูเอฮะเขาจะหาเหลี่ยมโป๊กเรื่อยๆนะแล้วก็วิฟเนี่ยเขาจะ ulti ใส่เรานะครับอยากได้ป้อมแหละผมดูออกนะแล้วก็กัน wave ก่อนนะครับตี creep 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 ไปเอาละครับเพื่อนเรามาแล้วฮะอ่าเซกา ulti ไปแล้วเนอะเมื่อกี้นะฮะโอเคนะครับเอ้ยอ้อยมาอ้อยมาอ้อยดูผมดูเลือดผมดิ ยายายาอ่าตรงนี้ครับอ้อยโดนดึงฮะโอ้โหแต่ ulti ออกไปได้นะด้วยความเป็นอ้อยแหละนะครับเวลาต่อให้เราจับมาได้เนี่ยก็โอกาสน้อยมากที่เราจะเก็บเขาได้นะเพราะเขามี ulti เอาตัวรอดอยู่นะครับนอกจาก ulti ไม่มีอ่ะเออนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าเรื่อง tower เนี่ยเราก็ได้มาเรื่อยๆเลยนะครับเรื่อยๆเลยเพราะว่าแวนเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วนะเรื่องการตีป้อมนะครับตีป้อมไวมากนะฮะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงเวลาเจ็ดนาทีแรกนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงประมาณกลางเกมนะฮะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเกมนี้นะครับเซตมูราเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะตีช้าไม่ทันใจนิดนึงนะฮะแต่ถามว่าแรงไหมแรงเลยโอเคนะครับเราก็รอรับ wave นะฮะ ก็เคเวฟไปเรื่อยมูราก็จะมาโป๊กบ่อยๆ <laughs> มูรานี่ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าเขาพลิ้วมากนะฮะ จับเขายากนะครับ ulti เราเนี่ยก็เรียกได้ว่าอัดหน้าเขาบางทีก็อาจจะไม่ทันแล้ว ulti สมัยนี้มันก็ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนไงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มูรามาสานะครับมูราข้อดีคือก็จะมี cooldown ที่ไวหน่อยนะครับเพราะว่าเขาลด cooldown ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาละครับ แล้วตายปะโอ้โหยังรอดอยู่นะฮะมูราดนะครับ รอดอยู่นะเกือบแล้วนิดเดียวนะครับ โอเคนะฮะเพื่อนเราเราก็พยายามเล่นกับแก๊กนะเดินตามแก๊กไว้แล้วกันนะครับอยู่ใกล้ๆแก๊กก็จะปลอดภัยยิ่งมีเซนเก้าด้วยก็ยิ่งปลอดภัยก็อีกไงเพราะว่าเขาก็มี skill ซีซีเยอะนะฮะศัตรูก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้มากนะครับ อ่ะ โอ้โหแล้ววางระเบิดไว้ด้วยนะ โอ้โหแล้วยูเอก็แบบว่าโป๊กรัวๆเลยนะครับเดินหลบๆเอานะเราอ่ะเอาตรงนี้นะฮะเหมือนจะเล่นได้นะครับผม อ่ะตีครับรัวๆครับจังหวะนี้อ่าเรียบร้อยนะฮะชาลอตเก็บคิวไปหมดเลย <laughs> โอเคนะฮะ ไปครับเราตามแก๊สไปนะคุณผู้ชมโอ้โหและเอสไปแล้วนะฮะลิงนะครับเอาละง่ายแล้วแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะจบได้เปล่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ได้ตายพร้อมกันหมดไงคือทยอยตายนะจะมีคนเกิดก่อนแหละ อ่ะ creep ยังไม่มานะครับ creep เดินช้าด้วยอ่ะใจร้อนนะผมอยากตีป้อมแล้วโอเคมีคนเกิดมาแล้วนะฮะผมว่าเราถอยน่าจะ work นะอ้อยมานะฮะอ้อยมานะตายปะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ้อยโดนแล้ว โอเคได้ป้อมนะครับได้จะได้แค่ tower ด้านนอกแหละ ได้ปะ อีกทีนึงโอเคสวยนะครับกบได้กบนะได้กบไหมไม่ได้นะฮะแต่แค่อ้อยก็คุ้มแล้วผมว่าโอเคนะฮะควรถอยแล้วควรถอยแล้วเพราะว่าเขาทยอยเกิดมาแล้วสี่ตัวนะครับเดี๋ยวมันจะพลิกได้นะ เอาละครับเราก็กลับมารีพลังชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ เขาก็เริ่มบุกคืนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าฝั่งเราพลาดนะฮะ ตีเลยครับเรียบร้อยนะครับบินไปแล้วหนึ่งนะฮะโอ้โห ตอนนี้เขามีกบแล้วก็ยูเอแล้วนะครับผมก็จะเล่นง่ายแล้วไงเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบยุ้ยหลักๆเลยตอนนี้ยุ้ยเกิดแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอนะฮะ ด้านบนนะครับ ตรงกลางนะฮะโอ้โหเพียบเลยนะครับเขาก็ดักอยู่นะฮะแก๊กเราก็ดักอยู่นะเพราะงั้นตอนนี้เราเงียบๆนะรอเดี๋ยวเอาเรียบร้อยครับมีคนโดน <laughs> โอเคนะสวยงามเลยนะครับต่อด้วยกายโอ้โหอ้อยออกไปแล้วนะฮะโอ้โหแล้วกบกบมาอีกแล้วนะฮะอุ้ยอ้อยมาอ้อยมาอ้อยมานะฮะโอ้โหลอกคนลอกคนลอกแก๊กจานเด็บแล้วเลยนะ <laughs> ตอนนี้นะฮะทีมเราก็เรียกได้ว่ามีโอกาสชนะสูงมากคุณผู้ชมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เสียเรื่อยๆเลยนะฝั่งเราเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับเอาละไป เราตามรอยแกล็กนะครับ แกล็กนำเราก็เดินตามครับ อ่าคอยจ่าย damage เมื่อแกล็กดึงโดนเนี่ยเราจัดเต็มเลยนะผมได้ธนูตีไกลมาแล้วนะครับก็น่าจะช่วย save ได้เยอะมากครับผมตีฟรีไปเลยจังหวะนี้เรียบร้อยกบล่วงไปแล้วครับต่อด้วยอ้อยครับอ้อยจังหวะนี้เป็นไงอ้อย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 โอ้อ้อยรอดอยู่นะฮะอยู่นอกระยะไปหน่อยนะครับแล้วรอนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยกำลังไหลมานะครับอ่าไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่านะครับผม รอเลยนะฮะ เอาตีไปครับตี ลอยหุ้ยอ้อยล่วงอะซีซีแน่นมากครับทีมเรานะแต่ดูเหมือนจะขึ้นบ้านไม่ได้นะครับตอนนี้นะต้องถอยลงไปก่อนนะเพราะว่าลิงก็ถอยแล้วเรียบร้อยครับมูลาดครับโอเคมูลาดแตกไปแล้วนะฮะเนี่ยเดินมาสะดุดนะครับโดนอัปเปอร์คัตเข้าไป นะทรายนะผีทรายงัดขึ้นไปนะครับเรียบร้อยเลย โอเคนะฮะเราลงมาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเราไม่ถอยลงมาตี dark หรอ ผมว่าถ้าเกิดเรา dark ได้เลยเนี่ย ยังไงจบเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคผมขึ้นไปแคเอต่อนะครับ เอาละฮะ โอ้โหและแกลกดูดนะครับดูดสวยมากครับตรงนี้ฮะตีฟรีอีสปอร์ตเลยครับผมเป็นจังหวะดูดที่โคตรดีครับแล้วตีฟรีไปครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะฮะยูเอคนเดียวที่ผมกลัวกลัวยูเอคนเดียวตอนนี้เพื่อนจัดการยูเอทีดิตีปอมให้ <laughs> มาแล้วฮะอ้อยครับโอ้โหโหนมานะฮะ แต่ว่าคนไม่พร้อมไงลิงเขาไปกลับไปรีมานะครับ ด้านบนก็มี creep นะครับอ่ะแต่ว่าเลือดผมมาน้อยมากครับผมตอนนี้ก็ฟาร์ม creep หาเลือดก่อนนะครับ โอเคดูเหมือนเลือดจะน้อยไปหน่อยนะ เอาละฮะเราก็กลับมารีนะครับแล้วก็เพื่อนเราก็ได้ dark มาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยผมหวังว่าน่าจะจบได้เร็วๆสักทีนะฮะ อยากจบมากเลยนะครับรู้สึกว่าจะเริ่มเข้าสู่ช่วง late แล้วตอนนี้นะเราก็เริ่มจะเล่นลำบากแล้วแหละเพราะว่ายุ้ยก็แรงมากด้วยนะครับ เอาละฮะตรงนี้ฮะแหลมกันนักใช่ไหมครับผมจัดให้เต็มระบบครับ และได้ไหมฮะได้มาด้วยนะครับผมจะตีป้อมให้แตกซีโอ้โหแล้วอ้อยมาอย่างนี้นะฮะผมเสียวจัง <laughs> โอเคได้อ้อยมาด้วยนะครับผมและดึงยุ้ยมาอีกโอ้โหแกล้งเอาเรื่องจัดๆนะฮะแรงตอน late นี่เองเอาละครับทรงนี้นะฮะจบได้อย่างแน่นอนนะครับก็โอเคอยู่นะฮะโอ้โห re-rank มานะครับเล่นเกมแรกๆก็ใจชื้นเลยครับผมนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะผมว่าแวนกับมูรามาสะนะครับแต่ว่าอะไรก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะจะดีกว่า Morning Star ไหมคุณผู้ชมก็ลองตัดสินนะฮะแล้วก็ลอง test ดูแล้วกันแต่โดยรวมนะครับเกมนี้ก็ถือว่าดีไม่น้อยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อในคลิปหน้าหากชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วอยากให้เล่นฮีโร่ตัวไหนต่อคอมเมนต์ไว้เลยและเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้นะครับส่วนฟอร์เรนนะฮะอย่าขอมานะครับผมรำแบบไก่กาอาราเร่มากนะฮะอย่านะครับอย่าไม่แต่จะคิด <laughs> ไปก่อน